ครับสวัสดีครับสวัสดีช่วงแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ เส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข225นะครับ225ช่วง ชุมแสงนะครับอำเภอชุมแสงไปอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ชุมแสงหนองบัว นะครับจากสี่แยกไฟแดงนะ ไปตัวอำเภอหนองบัวเนี่ยก็ระยะทางประมาณ30กิโล34โล ครับตัวอำเภอหนองบัว34โลเป็นซุมื้อนี่เป็นถนนสี่เลน ครับถนนสี่เลนเรียบร้อยแล้วนะครับปรับปรุงเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย นะครับปลูกหญ้าไว้กลางถนนอย่างดีนะครับหญ้าธรรมชาติ เนาะมีหอดหญ้าทุกอย่างเราก็จะปลูกไว้สวยงาม นะครับสวยงาม เมื่อผักบุ้งนะครับผมมาเที่ยวก่อน รดน้ำดีๆเลยเก็บกินเป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ถนนดีครับถนนดีมากเลยนะครับ ทางยกระดับ ตรงนี้ยกระดับข้ามทางรถไฟป่ะเนี่ย ข้ามทางรถไฟใช่หรือไม่ ข้ามห้วยข้ามหนอง แม่นอีหลีครับทางรถไฟนะครับ
รถไฟกำลังมาโอ้น่ะรถไฟกำลังมา
เจ้
นั่นน่ะ
ข้ามทางรถไฟ
นกแม่
รถไฟ
นกหน่อยก็น้อยคนน่ะรถไฟตั้งหลาย
นะครับยกระดับข้ามทางรถไฟนะครับ นอนอยู่นะครับเยอะมากเลย สองข้างทางก็เต็มไปด้วย ทุ่งนานะครับทุ่งนาเฮ็ดนาปัง แต่นาปังนาปีเขาเจ้านะครับบ่เข้าใจอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเบิดปี จักหน้าใดเป็นหน้าใดนะครับ เขียวแล้วก็มี แก่แล้วก็มี กำลังสิหว่านอยู่ก็มี ชุมแสงนี่มันเข้าได้สองทางนะครับโอ้มาจากทางหนองบัว แล่นเข้าไปในเมืองไปข้ามทางรถไฟอยู่พุ่นสมัยก่อนนะครับเรียนย้อนวนออกมา ทางน้อยๆนะครับแต่ก่อนซุมื้อนี้เขาตัดตรง นะครับหลีกตัวอำเภอหนองบัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการย่นระยะได้หลายเติบพี่น้อง
อะไรก่อนชัยภูมิ200กิโลติ โอ้โหไกลกัน
นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข225นะครับช่วงอำเภอชุมแสง ไปอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เป็นถนน สี่เลนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ลงยางบักต่อยอย่างดี
แม่สะออนทุ่งนาเขา
ส่วนความเร็วบ่มีป้ายควบคุมนะครับทุกคนสุแลนอยู่นี่100กว่าเบิด100กว่าเบิดทุกคนนะครับ เนี่ยครับรถกลับลาก็บ่ให้ยูเทิร์นเทิงถนนคือเก่าได้ซุมื้อนี้ให้ไปกลับรถใต้สะพานพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ยกระดับขึ้นมานะครับ ที่ให้เส้นช่วงนี้อันนี้เขา ชุมแสง ทางนี้ ก็ได้สองทางนะครับ ชุมแสง มาจากทางนครสวรรค์เขาอีกหม่องนึงมาจากทางหนองบัวเขาอีกหม่องนึงนะครับ โอ้โดนๆมาทีนึงเลยหลงเนาะครับเขาเจ้าสร้างทางใหม่ หาทางมาบ้านเดี๋ยวบ่พ้อพี่น้อง เดี๋ยวมาโดน ว่ามันแม่นเส้นเก่าอยู่บ่แม่น เปลี่ยนแปลงไปเบิดนะครับ หน้าสองฝั่ง สวยงามตามท้องเรื่องนะ เห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาแถวนี้ นครสวรรค์ พิษณุโลกสองแคว นครสวรรค์ลงไปนี่ ไทย
คือ สวนยูคาบ่คะ
แม่น เมืองอูเขาอูนา เจ้าปลูกน้ำคันแท้นะ
โอ้น้ำห่วยไป
ปลูกน้ำคันหน้า ก็ส่งเสริมกันทั้งสัตว์สมุน อย่างนี้ว่าต้นนี้ยังก่อน ต้นมะขามเทศปลูกน้ำมันแท้หน้านะ
ใช่ คล้ายๆว่ามันโค้ง
บ่ใหญ่ก็ปลูกได้คันมัก ตัดแต่งเอายามแต่มันใหญ่สูง กินยากเอายาก
มีทางรถอยู่เครื่อง ไปสองทางมันเลยเป็น งามเป็นรูปวิวงาม มาสองทางทางรถแล่นไป
โอ้
รถสองทาง
โอ้ แบบเล่นเลยก็ส่งไงกรุ๊บแต่ตัวนี้ พิษณุโลกสองแคว รถดิน โอ้การสัญจรซุมื้อนี้สะดวกสบายครับพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนหนองบัวชุมแสงชุมแสงหนองบัวนี่แล่นฮิตหิวริ้วดี ทางน้อยๆไล่ทางก็บ่มี อันนี้เรียบร้อยแล้วสี่เลน กว้างขวาง สะดวกสบายตรงต่างหาก โอ้รีโวรีโวแซงซ้ายแล้วครับรีโวแซงซ้าย ขึ้นซ้ายแล้วขึ้นซ้ายแล้ว วีโก้ยังนำอยู่นะครับทางขวา วีโก้นำอยู่ทางขวานะครับโอ้รีโวขึ้นซ้ายบ่ไหวนะครับ สงสัยมีรถติดอยู่ด้านหน้านะครับใช้รถติดอยู่ด้านหน้า ซ้ายบ่ได้นะครับ ยอมถอยนะครับยอมถอย มาแลนครับแลน เลนขวาแล้วนะครับวีโก้ออกซ้ายครับเปิดทางแล้วนะครับ ออกซ้ายเปิดทาง โอ้มันขึ้น103 104แล้วต้นนี้ <laughs> แป๊บเดียว โอ้วีโก้คันนี้ แล่นดีไว้วีโก้แชมป์
เจ้าถิ่นเด้ นครสวรรค์เด้ เจ้าถิ่นเด้
103 104บ่ไหวแล้วทาง เดี๋ยวจับความเร็ว
ผมหน้าไปดอก
มันเห็นหน้าปังมาทั้งพี่เขาเหลืองล่ะ
ท่วมทมอ่ะ
หัวมือเขาเหลืองล่ะ อันนี้ของเขาเจียวนี่ เจ้าเฮ็ดหน้าบ่พร้อมกันเด้อนี่
อืม บ่พอ
แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใด
คนหนึ่งเขาก็ว่าคนหนึ่งเขาก็ นั่น
เฮ็ดขายซื่อเนาะบ่ได้เฮ็ดให้กินเนาะ
บ่ได้สนใจว่า ติดพันกันเลย
เออบ่ได้สนใจมันกินได้บ่ได้แซ่บบ่แซ่บ เฮ็ดขายเนาะ ข้าวซุมื้อเลยบ่มีคุณภาพ โอ้รีโวคันนั้นตก ห่างเลย ห่างเลย เอ้า มานี่ฟอร์จูเนอร์คันนี้แล่นจวดรถ ไปแล้วนะครับ ฟอร์จูเนอร์แซงขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ ลืมเบิ่งว่าหั่น แซงจวดขึ้นไปเลย จวดจวดเลย ฮะ ไม่เป็นไร โอ้ หายวับนะครับ หายวับไปแล้วนะครับ ฟอร์จูเนอร์สีขาว กำลังสิเข้าโตอำเภอหนองบัวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข225นะครับ 225 ชุมแสงหนองบัวนะครับ ชุมแสงหนองบัว เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ชุมแสงหนองบัว บึงสามพัน ชัยภูมิเด้อพี่น้อง เส้นนี้นะครับ 225นะ เป็นถนนสี่เลนกันเกือบเบิดแล้วนะครับ จากอำเภอวิเชียรมาครับ จากอำเภอวิเชียรมาฮอดนคร ฮอดชุมแสงนะครับ ชุมแสงวิเชียร ใครอยากเดินทางมาทางนี้นะ นครสวรรค์ก็ใช้เส้นนี้นะครับ ใกล้ดี สะดวกดี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ